แฟนคลับไม่ทันตั้งตัวประกาศทีเดียวลูกสองสองทายาทชิปปี้ ศิรินทร์หลุดคลิปหวานใจคนใหม่แขนขาวแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้หลังจากได้ครองโสดมานานหลายปีนางเอกสาวชิปปี้ ศิรินทร์เปิดบ้านหลังใหม่เพิ่งซื้อได้ปีเดียวในรายการตีท้ายครัวล่าสุดหลังออกมาเผยว่ามีลูกแล้ว2คนโดยเจ้าตัวเปิดใจเด็กน้อยที่บอกเป็นลูกคือลูกของพี่สาวเมย่านนทวานชื่อน้องซารางเพราะเป็นลูกครึ่งเกาหลีและอีกคนคือเบลลินลูกชายเมย่าลูกครึ่งสเปนเกิดจากสาวชิปปี้ไปเห็นน้องเบลินแล้วชอบมากสนิทกันเพราะลูกตอนเบลินออกมาเราอยากเจอพอเล่นด้วยแล้วถูกชะตาอยากได้เป็นลูกเมย่าเลยถามว่าอยากเป็นแม่บุญธรรมไหมเราก็เลยเอาส่วนน้องสรางเห็นตั้งแต่ในท้องจนออกมาก็เลี้ยงง่ายพอเขาเป็นเกาหลีชิปปี้เผยอยากมีลูกตอนอายุ18ตั้งใจจะแต่งอายุ22และมีลูก24ตอนนี้อายุ27ยังไม่มีแฟนตั้งแต่เลิกกับอองตวนปินโตเคยมีคนคุยแต่ตอนนี้ไม่มีคนคุยไม่มีคนจีบด้วยเป็นปีแล้วส่วนที่คนคิดว่าคบกับพี่บอย บอยปกรณ์หรือเปล่าถึงไม่มีคนมาจีบชิปปี้บอกว่าปกติคบใครก็เปิดเผยอยู่แล้วโดยจอยพี่สาวเมย่าคุณแม่ตัวจริงของน้องซารางมาร่วมในรายการด้วยเผยว่าต้องไปทำงานเกาหลีซารางอยู่กับยายชิปปี้จะเลี้ยงตั้งแต่2เดือนว่างๆจะพาไปเรียนพามาเลี้ยงที่บ้านด้วยเขาก็เลี้ยงได้ดีไปต่างประเทศก็ซื้อเสื้อผ้าซื้อของให้เบลลินส่วนความฝันอยากเป็นหมออยากเป็นครูแต่ความฝันชิปปี้คืออยากเป็นแม่คนปี2ปีนี้อยากฝากไข่ไว้ก่อนเล็งอยากซื้อสเปิร์มหมอฝรั่งอยากให้ลูกน่ารักลูกฝรั่งชอบคนตาหวานตาสวยอาจไม่ต้องฝรั่งก็ได้และตอนนี้เองดูเหมือนนางเอกสาวก็จะมีหวานใจคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดน่ารักแถมยังแพลนกล้องไปหาชายหนุ่มที่อยู่บนโซฟาตัวเดียวกันในบ้านของสาวชิปปี้อีกด้วยซึ่งหลังจากที่สาวชิปปี้ได้เผยคลิปนี้ก็มีแฟนคลับจำนวนมากมายมาทายว่าหนุ่มคนดังกล่าวคือใครกันเพราะแค่เห็นแค่แขนก็รับรู้ได้ถึงพลังงานความหล่อแล้วก็ว่าได้ค่ะงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะว่านางเอกสาวที่ชื่นชอบเด็กมากๆถึงขั้นอยากมีลูกเป็นของตัวเองเป็นตัวเป็นตนนั้นการมาเกิดของเบบีตัวน้อยของสาวชิปปี้นั้นจะทำให้เธอสมหวังเมื่อไหร่ถึงอย่างไรก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนคงตั้งตารอชิปปี้น้อยแน่นอนค่ะ